สวัสดีครับวันนี้จะมาอ่านเรื่องนักพรตแห่งนครตอนที่ สามสิบเจ็ด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจผู้แปล Little Rabbit Translator กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ Read Manga เอฟ บี นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปครับก็มาเริ่มกันเลย เฮ้ย ไอเด็กเวน แกบ้าหรือไงวะแกกล้าดียังไงมารบกวนตอนตูกำลังหลับ แกเบื่อที่จะใช้ชีวิตแล้วใช่ไหม ไปปิงอยู่ไหน ผู้หญิงงั้นเหรอ แกควรเป็นห่วงตัวเองก่อนจะดีกว่าไหม หันหลังไปเอามือไว้ด้านหลัง เอามือไว้หลังหัวอย่าคิดที่จะตุกติกนะไม่อย่างนั้นหัวของแกเป็นรูแน่ จะขอถาม แกอีกรอบ ไปปิงอยู่ไหน แกไม่ได้ยินหรือไง ว่าตูพูดอะไร ตูไม่มีเวลามาฟังแกพร่ำหรอกนะ ฉันก็เหมือนกัน ฝึบ ชึง อะไรวะ เฮ้ยแขน ทำไมฉันขยับแขนไม่ได้ มันทำอะไรวะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะถามแก แกซ่อนไปปิงไว้ที่ไหน ปืนไม่ได้มีไว้แค่ขู่หรอกนะ ปัง เฮ้ย เชื่อ ทีนี้จะบอกฉันได้หรือยังว่าใครจ้างแกมาลักพาตัวไปปิงแล้วแกพาตัวเธอไปไว้ที่ไหน ไม่อย่างนั้นคนที่ หัวจะเป็นรูก็คือแก ฉัน อืม จุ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 ไม่เป็นไรที่รัก เฮ้ยเป็นอะไรไปที่รัก ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงพูดว่าเธอเป็นหนึ่งในห้าคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในบริษัทฮงตู ผู้ชายธรรมดาทั่วไปไม่สมควรจะแตะต้องผู้หญิงสวยๆแบบเธอหรอกนะ สุรากับผู้หญิงเป็นอะไรที่เหมาะสมกันมากเลยทีเดียวรสชาติที่ดีเยี่ยมไปเลย อืม ฉันจางเผิงจะต้องได้ทุกสิ่งที่ฉันอยากได้ นี่ไม่ใช่อะไรที่เธอจะปฏิเสธได้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะทำให้เธอ ฉันจะไม่ทำให้เธอเจ็บหรอกถ้าเธอเชื่อฟังฉันน่ะ แก มันไอ้ขยะ เธอกล้าได้ยังไงมาว่าฉันแบบนี้เธอไม่รู้หรือว่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้หรอกแม้ว่าฉันจะฆ่าเธอก็จะไม่มีใครรู้อุ๊ก อุ๊บ โทษทีที่รัก ที่ฉันทำร้ายเธอ ทำไมเธอไม่ยอมเชื่อฟังฉันดีๆล่ะ ช่างปวดใจซะเหลือเกินโหเสียงแปลกๆมากเลยครับวันนี้ ปวดรู้สึกเหมือนเจ็บคอ แต่หน้าของเธอเวลาเธอกลัวมันทำให้ฉันมีอารมณ์จริงๆ เอาล่ะ เรามาเริ่มใช้เวลาสนุกๆด้วยกันจะดีกว่า ไอ้โรคจิต แกนี่มันน่าขยะแขยงเสียจริงๆเลย นั่นใครนะ สัตว์แบบแกเป็นอะไรที่ฉันรังเกียจที่สุดเลยว่ะ การกระทำที่ผิดพลาดของแกเป็นอะไรที่ไม่สามารถให้อภัยได้ คุณไปไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมจะเก็บกวาดขยะชิปชิ้นนี้เอง ไอ้บ้านี่อีกแล้ว มันมาที่นี่ มันหาที่นี่เจอได้ยังไงกัน ฟางฮง เฮ้ยพวกแกมัวทำอะไรกันอยู่วะ ปล่อยให้มีผู้บุกรุกเข้ามาได้ยังไงกัน ถ้าพวกแกยังอยากจะทำมาให้กับฉันอยู่แล้วก็ มาจับมันออกไปซะ ฮัลโหล เกิดบ้าอะไรขึ้นพวกแกหายหัวกันไปไหนกันหมด หยุดแหกปากได้แล้ว ไม่มีใครได้ยินที่แก ไม่มีใครได้ยินแกทั้งนั้นแหละ ลูกน้องของแกมันอ่อนแอเกินไป แกพูดบ้าอะไร ไอ้หนุ่ม แกบ้ามากนะ กล้าดีไงมาก่อเรื่องที่นี่ แกหาที่นี่เจอได้ยังไง มันสำคัญด้วยเหรอ ฉันมาเพื่อช่วยไปปิง และก็จะสั่งสอนแกด้วย สั่งสอนงั้นเหรอ แกมันช่างอวดดีจริงๆ อย่าคิดว่าแกจัดการกับลูกน้องของฉันได้แล้ว แกจะทำเป็นอวดดีต่อหน้าฉันคนนี้ได้นะ แกหมายความว่าแกเก่งกว่าพวกมันสินะ ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันจะเก่งแค่ไหนเชียว ฟึบ เลิกอวดดีต่อหน้าฉันคนนี้ได้แล้ว แกควรจะรู้ไว้ว่า บางครั้งการที่แกอวดดีนั้นแกต้องแลกมาด้วยเลือดของแก ฉันจะทำให้แกตายอย่างน่าอนาถเลย กระบองสองท่อนงั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ เข้ามาเลย โชว์ฝีมือให้ดูหน่อยสิ หลังจากแก คุกเข่าอ้อนวอนขอให้ฉันไว้ชีวิตแก แล้วอย่ามาโทษว่าฉันโหดร้ายก็แล้วกัน เพลีย แกช้าจังวะ แล้วก็หัดหุบปากด้วย แกมันน่ารำคาญว่ะ แกกล้าดียังไง มาตบหน้าฉัน ฉันจะฆ่าแก ตายซะ แกเรียกสิ่งนี้ว่าการต่อสู้เหรอ แกล้อเล่นฉันหรือไง แกมันน่าผิดหวังจริงๆ ชุบ ปึง จิ้มจุ่มหมูทะ เฮ้อหิว ตึงอะฮะ ทำไมฝางงถึงแข็งแกร่งจังเลย ไม่คิดว่ามันจะเก่งขนาดนี้ ท้องกู ที่พึ่งสุดท้าย อ๊ะ แกมาช่วยเธอใช่ไหมคุกเข่าเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะฆ่าเธอทันทีให้เวลาสามวิ ฟับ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  อืมโอ้โห แขนใครมันทำใคร แขนใครทำไมมันงอ โหผมปลาแค่นั้นแขนเบี้ยวบิดเป็นริบบิ้นเลย โอ้ยแขนกูดิวา ยังทำให้ฉันคุกเข่าไม่สำเร็จเลยก็ขี้คลาดไปซะแล้วเหรอ แกไม่คิดสินะว่าฝ่ายที่จะต้องคุกเข่าจะเป็นแกเองน่ะ ตอนนี้ฉันจะโชว์บางสิ่งให้แกดูบางสิ่งที่มันแย่กว่าความตาย ตอนที่สามสิบเก้า แกคิดว่าแกเป็นใครกล้าดีไงมาทำกับฉันแบบนี้ พ่อฉันต้องฆ่าแกแน่ ตูม ฟันหักไปดีงั้นฉันก็จะฆ่าแกก่อน ถ้าแกปล่อยฉันไปฉันจะยอมทำตามที่แกขอทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเงินหรือผู้หญิงสวยๆจากนั้น ก็ให้ได้นะ ฉันจางเผิงจะทำตามที่แกพูด ข้อแลกเปลี่ยนของแกน่าสนใจดีแฮะฉันจะรับไว้ก็ได้แต่ แต่อะไร สัญญาฉันจะไม่มีปัญหาอะไรกับแกอีกในอนาคต แต่ฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้นะ ไอ้บ้านี่ ยกให้เธอ ไปปิง ตอนนั้นฉันหักห้ามใจไม่ได้ฉันชอบเธอมากๆฉันคุมตัวเองไม่ได้ฉันสัญญาฉันจะไม่ยุ่งกับเธออีกในอนาคต เธอจะยกโทษให้ฉันใช่ไหม แคลกโอ้ยโดนขยี้หนอนน้อยเลยนะครับไข่ตูโอ้ย เสียวไข่เลยตูแต่นี่ ก็เป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับมันแล้วล่ะ ฉันเจ็บมือมากเลย โอ้โดนอะไรนะมือบวมจัง อาการบวมนี่เกิดจากการขาดเลือด ไปเลี้ยงเป็นเวลานานไอ้เหลวนี่มันอำมหิตเกินไปแล้ว เธอต้องทนกับความเจ็บปวดไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วมันจะดีขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยว จึกโอ้โหเดินเส้นเลยครับโอ้ ความรู้สึกนี้ มันดีมากเลย ความรู้สึกเหมือนกับโดนธรรมชาติโอบกอดสายลมฉันรู้สึกถึงมัน ร่างกายของฉันไม่เคยรู้สึกผ่อนคลายแบบนี้มาก่อนมันดีมากเลยจ้า เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้โปรดทำต่อไป ไม่คิดเลยว่าคุณฝาง จะมีความสามารถแบบนี้ด้วย ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน คำที่สวยหรูมันไม่จำเป็นหรอก ทำไมไม่ลองตอบแทนด้วยวิธีอื่นดูล่ะ ผมทนกับมันมาเป็นเวลานานมากละ ตอนที่สี่สิบฉัน ที่นี่เลยเหรอมันไม่ค่อยเหมาะที่เราจะ คิดลึกไปคนเดียวอีกแล้วมึง เธอคิดอะไรของเธอเนี่ยฉันดูเหมือนคนที่จะทำอะไรไม่ดีไม่ดีต่อผู้หญิงงั้นเหรออืม ไปกันเถอะเดี๋ยวก็มีใครบางคนมาเคลียร์ที่นี่เองแหละเธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกเปลี่ยนเป็นชวนฉันไปทานอาหารสักมื้อดีไหมล่ะฉันหิวตั้งแต่เช้าละ เชิญมีความสุขกับการรับประทานอาหารครับ ว้าวอาหารพวกนี้มันต้องแพงแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เคยกินอะไรอร่อยๆแบบนี้มาตั้งแต่ฉันจำความได้มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากสีกลิ่นและรสชาติเหมือนกับคุณไปเลย ฝางหงนายพูดอะไรของนายนะ วิ่ง โอ้ หลีกทางหน่อย งับงับงับ ผู้อำนวยการไป ผู้อำนวยการไปเธอเป็นอะไรไหม ลุงเฉินต้องขอบคุณฝางงฝางงที่ช่วยไว้ ฉันไม่เป็นอะไร โอ้ย แกจะลวกปากอะไรวะแกจะลวกฉันให้ตายเลยไงหรือไง ขอโทษทีฝางหงพอดีฉันรีบนะ เอาจานกับตะเกียบมาให้ผมหน่อย ลุงรีบมาขโมยอาหารใช่ไหม นี่ลุงเคลียร์ปัญหากับจางเผิงแล้วหรือยัง ไม่ต้องห่วงทุกอย่างอยู่ในการควบคุมแล้วแต่ ผมต้องขอบคุณ เอ้ยผมต้องขอชมคุณเลยว่าทำงานได้เยี่ยมมาก ทำไมคุณลุงถึงดูเป็นห่วงคุณไป จังมีอะไรบางอย่างที่พิเศษระหว่างคุณกับเธอหรือเปล่านะ อึก คุณคิดมากเกินไปแล้วผมแค่เป็นห่วงว่าคุณไปเธอจะปลอดภัยดีไหมแค่นั้นเอง พวกคุณกำลังพูดอะไรกันอยู่นะ งั้นก็หมายความว่าฝางหงรู้ความลับของเราแล้วงั้นเหรอ นี่การกระทำของฉันมันดูออกง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง อันที่จริงไปปิงเป็นลูกสาวของฉันแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันต้องเก็บความลับที่ฉันเป็นพ่อของเธอไว้ ถึงแม้ว่าลุงจะปฏิเสธแต่แววตาของลุงมันไม่บอกแบบนั้นนะ ตีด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  ฮัลโหลนี่ฟางหงพูด นี่นายอยู่ไหนน่ะนายรู้ไหมว่าคนทั้งโลกกำลังตามหานายอยู่น่ะ เตียนโจวต้องการเจอตัวเจอนายกลับมาเลยไม่งั้นก็เตรียมตัวลาออกซะ เตียนโจวเหรอ เขาอยากเจอฉันทำไมกัน ขอโทษด้วยมีบางอย่างต้องไปทำหนักและผมคงต้องไปแล้วอ้าวทำไมนายต้องรีบด้วยล่ะ ผมไม่รบกวนคุณแล้ว ฟางฮง กรุณาระวังคำพูดด้วย ลุงเฉิน บางทีลุงควรมีความกล้ามากกว่านี้นะ เห็นได้ชัดเลยว่าฟางฮงต้องคิดอะไรในทางที่ไม่ดีต่อเราแน่ๆลุงเฉินฉันก็ มีธุระต้องจัดการเหมือนกันงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษนะไปปิง มันก็จะดีกว่าถ้าเก็บสิ่งนั้น ไว้เป็นความลับต่อตัวเธอฉันเป็นหนี้นายและฉันจะตอบแทนด้วยชีวิตที่เหลือของฉันฉันสัญญา ตึง ฉันได้ยินมาว่า นาย ได้กระทำตามใจในมหาลัย โดยการที่นายคิดว่านายเป็นเด็กฝึกงานของฉันงั้นใช่ไหม ดูเหมือนว่ามหาลัยนี้มันเล็กไปสำหรับนักบวชผู้ยิ่งใหญ่แบบนายสินะ ตอนที่สี่สิบเอ็ด ผมไม่กล้าทำแบบนั้นหรอก มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆผอ.ของมหาลัยโทรหาฉันทันทีและบอกว่านายฝ่าฝืนกฎและข้อบังคับที่ร้ายแรงอย่างโจ่งแจ้ง ฉันรู้สึกแย่มากที่นายได้รับการยอมรับว่าเป็นนักเรียนของฉัน คณบดีโจถ้าหากคุณไม่เชื่อในตัวผมคุณจะเสียเวลาเรียกผมมาทำไม ไล่ผมออกเลยจะดีกว่า เสียอีก คุณจะได้ไม่ต้องหาเหตุผลมาอธิบายผอ.ฟัง ฟางหงนายดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในบรรดานักเรียนที่ฉันเคยสอนมาทั้งหมด ฉันไม่ต้องการให้อนาคตของนายจบลงแค่นี้ งั้นครั้งนี้ฉันจะช่วยแก้ต่างให้นายก็ได้แต่ครั้งนี้เท่านั้นนะ ฉันหวังว่านายจะเข้าใจ ในวันข้างหน้าฉันจะจับตาดูนายทุกการกระทำแล้วอย่ามาโทษฉันทีหลังล่ะว่าฉันใจร้ายกับนายเกินไปออกไปได้แล้ว เข้าใจแล้วครับงั้นผมขอตัวลา ฉันมาที่นี่เพื่ออะไรกันเนี่ย งานหลักของฉันไม่ใช่การมาโรงเรียนสักหน่อยจุดประสงค์ของ เขาคืออะไรกันแน่นะ ช่างมันไปก่อนแล้วกัน อะไรวะ ขวาหันตามระเบียบพัก วันนี้ฉันจะเป็นครูผู้ฝึกสอนคนใหม่ของพวกคุณและขอเตือนไว้ว่า อย่าคิดที่จะมีปัญหากับฉันจะดีกว่า ฟางหง มารายงานตัวครับ ดูนั่นสิว่าใครมาจะต้องมีเรื่องสนุกสนุกเกิดขึ้นแน่นอน ต้องขอบอกว่า ตั้งหน้าตั้งตารอชมเลยทีเดียว พวกแกเงียบๆหน่อยครูฝึก คนนี้ชื่อเสียงด้านอารมณ์ที่ไม่ดีด้วย แกสามคนพูดอะไรกัน เปล่าครับ พวกนายมาสายพวกที่มาสายนี่เป็นอะไรที่ฉันเกลียดมากที่สุด หากพวกนายไม่ทำตามกฎระเบียบพวกนายก็จะต้องถูกลงโทษ คนนี้สินะที่ชื่อฟางหง คิดว่ามีคนใหญ่คนโตให้ท้าย จะทำอะไรตามใจก็ได้สินะ ฉันเดี๋ยวฉันคนนี้จะจัดการแกเอง พวกนายรักฉันมากสินะถึงยอมโดนทำโทษกับฉันด้วย ใครอยากจะโดนกับแกฟ้า เงียบและฟังฉันพูด วิดพื้นสองร้อยครั้งต่อคน ถ้าใครขี้เกียจหรือทำน้อยกว่าเพื่อนคนนั้นจะถูกทำโทษเพิ่ม สองร้อยครั้งนี่มันผิดนี่อะไร นี่ฉันทำอะไรผิดเนี่ย ฆ่าฉันให้ตายเสียดีกว่า เดี๋ยวก่อนผมขอคัดค้าน นี่เป็นความผิดของผมเองพวกเขาไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวผมจะทำแทนพวกเขาเอง นายคิดว่านายเป็นฮีโร่สินะแล้วนายจะทำอะไรแทนในส่วนของพวกเขาวิดพื้นแค่สองร้อยมันไม่ใช่มันใช้ไม่ได้หรอกนะ สำหรับสามคนผมจะวิดพื้นแปดร้อยครั้ง ถ้าผมทำไม่สำเร็จภายในห้านาที <coughs> ผมสัญญาว่าจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก แต่ถ้าผมทำได้ คุณต้องยอมรับเงื่อนไขของผมหนึ่งข้อ แปดร้อยครั้งในห้านาทีงั้นเหรอ แกคิดว่าฉันโง่ ไม่มีใครทำได้หรอก ไหนขอดูหน่อยสิว่าแกจะใช้ลูกเล่นอะไร แปดแปดร้อยครั้งฟางหงมันบ้าไปแล้วเหรอ ฟางหง ฉันซาบซึ้งจริงๆ นายดีมาก ฉันสัญญา หวังว่านายจะไม่มาเสียใจทีหลังนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ ลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น ผมหวังว่าคุณจะรักษาสัญญานะ ขอโทษครับท่านอาจารย์ ผมจำเป็นต้องใช้เคล็ดวิชานั้นจริงๆ ตอนที่สิบสอง แปดร้อยครั้งในห้านาทีงั้นเหรอ หวังว่ามันจะไม่พูดโกหกนะ มันแน่นอนอยู่แล้วใครจะไปทำได้ ความสามารถของฉันในปัจจุบัน การวิดพื้นแปดร้อยครั้งในห้านาที มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ด้วยเคล็ดวิชาลับนี้ฉันสามารถทำได้แน่นอน ชึง การฝังเข็มนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพในร่างกายของฉัน และความแข็งแกร่งของฉันจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก อะ เกิดอะไรขึ้น มันจะแปลงร่างงั้นเหรอ เจ้าเด็กคนนี้ มันทำอะไรกับร่างกายของตัวเองกัน เอาล่ะ ฉันแปลงร่างเสร็จเรียบร้อย อย่ากระพริบตาเชียวล่ะ เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังซุปเปอร์ไซย่าให้ดู โห กลายเป็นโมกุลไปแล้ว ตอนนี้ศักยภาพของฉันบรรลุถึงขีดสูงสุดแล้ว ความแข็งแกร่งของฉันมากกว่าคนทั่วไปถึงสิบเท่า แต่มีข้อจำกัดคือจะคงความสามารถอยู่ได้เพียงห้านาทีเท่านั้น โอ้โห เร็วมาก เขาแข็งแกร่งจังเลย ฟึบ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 ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องวุ่นวายตลอดเลยเนี่ย ในเวลาแบบนี้เนี่ยนะ ไปเรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมา คนคนนี้น่าจะเกิดอาการเหนื่อยล้า หรือไม่ก็อาการขาดน้ำช่วงเวลาที่กำลังฝึก อ้า นั่นมันอะไรนะ กลิ่นเหม็นจัง แบบนี้มันผิดปกติแล้ว เออเออ เธอไม่สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง ฉันจะช่วยให้เธอกลับมาหายใจก่อนเป็นอันดับแรก ถ้ามัวแต่รอแพทย์มา เธอจะไม่รอดเป็นแน่ พระเอกมาแล้วนะครับ ตึง โดนถีบหน้าเหวงเลยนะครับครู อ้า ฝางหง นายทำอะไรลงไปน่ะ คุณอยากตายหรือยังไง ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ตันแค่ตอนสิบสองนะ เดี๋ยวพี่จะลองไปหาดูว่ามีเพจ <coughs> โทษนะครับ ว่ามีเพจอื่นที่เขาแปลเรื่องนี้อยู่บ้างไหมนะครับ หรือไม่ก็หาจากในเว็บนะครับ ใครที่พอรู้ว่ามีเพจเพจไหนแปลอยู่ หรือว่ามีเว็บไหนแปลเรื่องนี้อยู่ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพี่ใต้คลิปด้วยนะครับ จะได้มาทำต่อให้ดู ตอนนี้ก็ตันแค่นี้แล้ว เดี๋ยวจะทำเรื่องอ่าเทพเซียนอะไรเลยวะ <laughs> อะไรคัมภีร์วิถีเซียนต่อนะครับ อันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะหามาเพิ่มเติมให้ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็หยุดไว้แค่นี้ก่อน รอการเคลื่อนไหวของเพจนี้อีกทีนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากไปกดติดตามเพจ Little Rabbit กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย Good
ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ